นั่นมันกระเป๋าสตางค์ของคุณนัทนี่คะ นี่แกขโมยมาใช่ไหม
ผมเปล่านะครับ
เอ๊ะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ยังจะมาเถียงอีก
ใจเย็นก่อนสิคุณจี๊ด คุณครับ กระเป๋าสตางค์ใบนั้น มันเป็นของผมเองครับ
แล้วผมจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นของคุณ
เอางี้นะครับ ในกระเป๋าสตางค์ใบนั้นมีเงินสดอยู่สามหมื่นแล้วบัตรเครดิตสองใบ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยคุณก็เปิดดูได้เลยครับ
จริงด้วยครับ งั้นนี่ครับของคุณ วันหลังก็ระวังด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ และนี่น้ำใจเล็กๆน้อยๆ คุณรับไปเถอะนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าผมจะเอาเงินของคุณอ่ะ ผมคงไม่มานั่งรอตรงนี้ตั้งสามชั่วโมงหรอกครับ ผมไปก่อนนะครับ
ว่าจะไปเที่ยวไหน อ๋อที่รัก รถที่คุณอยากได้อ่ะผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะ
ผู้จัดการครับ เงินเดือนของพวกผมเมื่อไหร่จะออกครับ นี่ก็เลยมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ทำไมพวกผมยังไม่ได้เงินเดือนครับ
ผมเพิ่งเอาเงินไปซื้อรถใหม่ แล้วจะให้ผมเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเงินให้พวกคุณ
คุณส่ง คุณทำแบบนี้ได้ยังไง คุณรู้ไหม มีพนักงานอีกหลายคนอะรอเงินเดือนจากคุณอยู่นะครับ คุณอาจจะคิดว่า มันเป็นเงินเล็กน้อย แต่สำหรับพวกผมแล้ว เงินก้อนนั้นอ่ะ มันเหมือนชีวิตของพวกผมเลยนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของพวกมึง พนักงานกระจอกเลยจะไปไหนก็รีบไปเลยไป
ไปสิ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาไล่เขา แล้วทำไม คุณถึงไม่จ่ายเงินเดือนให้เขา
นี่มันเป็นใคร มาเสือกอะไรวะ มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูเป็นใคร
คุณเป็นใคร มันก็เรื่องของคุณ แต่การที่คุณเบี้ยวเงินเดือนพนักงานแบบนี้ มันผิดกฎหมาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงด้วยวะ มึงรู้ไหมกูใหญ่ที่สุดในบริษัท เอ โอ เอ็ม ถ้ามึงไม่รีบไสหัวไป กูจะโทรแจ้งพวกมาจัดการมึงเลย
ใหญ่ที่สุดในบริษัท เอ โอ เอ็ม อย่างนั้นเหรอ ได้ คุณรอแป๊บหนึ่งนะ ฮัลโหลคุณหลิน คุณหลินช่วยเช็คให้หน่อย ว่าเงินเดือนพนักงานบริษัทของคุณไปอยู่ในกระเป๋าของใคร ทำไมพนักงานถึงไม่ได้เงินเดือน ถ้าคุณไม่ทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง ผมจะไม่ร่วมธุรกิจกับคุณ
คุณนัทวางใจได้เลยค่ะ ทางบริษัทไม่ได้ค้างค่าแรงพนักงานอย่างแน่นอน ตอนนี้ฉันพอรู้แล้วค่ะ ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฉันจะรีบจัดการผู้จัดการส้มให้เร็วที่สุดนะคะ
คุณรู้ไหม ว่าเขาต้องจากบ้านมาไกล เพื่อมาทำงาน แล้วคุณยังมีหน้ามาเอาเปรียบเขาอีก
ผู้จัดการจะไปไหนครับ เฮ้ย เงินเดือนเข้าแล้วเว้ย ขอบคุณนะครับ เงินเดือนของผมเข้าแล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไร ดีใจด้วยนะอ๋อนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆคุณรับไปเถอะ
ขอบคุณครับ คุณครับ เงินนี่
คุณรับไปเถอะ อย่าปฏิเสธผมเลย
ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ไม่เป็นไร ผมแค่ตอบแทนที่คุณเป็นคนซื่อสัตย์